ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาสารภาพ สารภาพอะไรอะหรอ คือว่าฝีมือผมตกไปเยอะมากเลย ผมพูดจริงๆนะว่าฝีมือผมตก ไม่เชื่อว่าฝีมือผมตกยังไงอะหรอ ไปดูนะครับคลิปนี้ คือคลิปนี้ผม อัดคลิปไว้ในเกม Free Fire นะครับ ไม่ได้อัดคลิปแบบอัดหน้าจอเข้าใจใช่ไหม คือผมอยากจะให้ทุกคนดูว่า ผมเล่นแบบโคตรกากเลยอะในเกมเนี้ย ผมคิดว่า ในเกมเนี้ยผมน่าจะกากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานั่นเองนะครับผม มันจะกากยังไงอะหรอ ไปชมกันเลยนะครับผม ผมก็ลงแถวๆตรงที่เพื่อนลงแล้วกันนะครับ อะไรต้นแม่น้ำอะไรเนี่ยแหละ แล้วเราก็ฟาร์มคนละหลังกับเพื่อนเลยนั่นเองนะครับผม เบอร์หนึ่งอย่ามาแย่งผมสิครับ ผมขอบริเวณนี้ได้ไหมล่ะ อย่างน้อยขอให้เจอปืนลูดซะก่อน อุ้ยปืนลั่นโทษที พอดีว่าอยากยิงคนนะครับผมมันเลยลั่นมาก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ แต่ก็จะสู้อย่างเต็มที่นะครับผม เฮ้ย M4A1 1ขีดว่ะ ถือว่าโชคดีอยู่นะ แต่ถ้าโชคจะดีกว่านี้คือเราต้องเจอปืนในระยะประชิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราไม่เจอปืนในระยะประชิดคือมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับผมที่เราจะสามารถ ยิงคนอื่นชนะได้นั่นเองนะครับผม เราก็ไปลุยเลยละกันนะครับผม เก็บของฟาร์มของยาวๆครับ ช่วงต้นเกม มาสิ เราไม่สามารถเก็บยาได้เลยอะทำไมกระเป๋าเต็มจะเร็วจังวะ ผมไม่เก็บแล้วกัน ผมวิ่งไปหากระเป๋าก่อนละกัน ดูซิว่าตรงบริเวณเบอร์1กับเบอร์2นี่ จะมีกระเป๋าหรือเปล่า โอ้โห แล้วเพื่อนอยู่ตั้ง100กว่าเมตรเลยเหรอ ไกลแท้ล่ะ เดี๋ยวผมจะ โหนในที่ดีดนี่ไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอ เรียกว่าที่ดีดแล้วกันนะครับผม เราจะดีดไปไหนอะเหรอ ดีดไปต้นเพื่อนนั่นเองนะครับผม โอเค ดีดมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาฟาร์มบริเวณนี้ โอ้โห ผมจะมาฟาร์มบ้านหลังนี้ซะหน่อย เบอร์1น่าจะฟาร์มไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ เราก็ไปฟาร์มตรงอื่นก่อนละกัน บ้านสองหลังนี้ยังไม่มีใครมาฟาร์มใช่ไหม ลองเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามีคนมาฟาร์มแล้วหรือยัง น่าจะยังไม่มีนะครับผม โอเค ทอมสัน ดีกว่าไม่มีปืนในระยะใกล้เล่นนั่นเองนะครับผม ใช้ทอมสันก่อนละกันนะ ซึ่ง ทอมสันมันก็สามารถ ยิงคนในระยะใกล้ตายได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเล่นเป็นจริงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเป็นนะ เน้นย้ำว่าถ้าเล่นไม่เป็นก็ควรไม่เล่นนะครับผม เพราะผมเคย เล่นทอมสันช่วงแรกๆอ่ะ คือช่วงนั้นแบบว่า เล่นไม่เป็นเลยแหละ โอ้โห สู้ปืนไหนก็สู้ไม่ได้นะครับผม ขนาดใช้ทอมสันแบบมี skin นะ แต่ตอนนี้ผมลืมเอา skin มา ช่างมันเถอะ ถึงไม่ได้เอา skin มาแต่เราก็ต้องใช้ฝีมือของตัวเองเล่นอยู่ดีเนาะ จริงๆ ฝีมือผมให้ฝีมือ 80% นะครับ skin 20% อะ skin ดีคือ 20% แต่ฝีมืออะยังไงมันต้องมาก่อน skin อยู่แล้วใช่ปะล่ะ มันถึงจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับผม ชัยชนะใน จัดอันดับ ของผมก็คือ ชนะ ได้อันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผม อันดับหนึ่งของ map เนี้ยของเกมนี้นั่นเองนะครับผมได้ที่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆเลยเนาะ ตอนนี้เราก็เปิดกล่องของไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเราก็วิ่งมาบ้านหลังนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่หรอกมั้ง แต่แถวๆนี้ส่วนมากเท่าที่ผม เคยลงนะครับผม มันน่าจะมีคนมาฟาร์มอยู่นะ หรือว่ามันไม่ฮิตหรอวะ มันน่าจะเหมือนพีคช่วงแรกๆเนาะที่เขาฮิตกันแล้วหลังๆเขาก็ไม่ค่อยลงพีคกัน เมืองพีคไม่ค่อยเดือดเลยหลังๆ แต่อันนี้แรกๆก็เดือดเหมือนกันนะครับ ตรงจุดเนี้ย เท่าที่ผมเคยเล่น map นี้มานั่นเองนะครับผม ตอนนี้ไม่เจอคนหรือว่าเรายังไม่เห็นคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมเลือกที่จะซื้อกระเป๋า3นั่นเองนะครับผม ขี้เกียจหาแล้ว <laughs> ซื้อดีกว่าเนาะ ซื้อมันอาจจะไวกว่าเยอะเลย ตอนนี้เราก็ มีพื้นที่กระเป๋าเหลือเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะเก็บของนั่นเอง ของมีอะไรมั่งนะแถวๆเนี้ย โอ้โห ไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่เจอเหรียญก็ถือว่าดีอยู่ ดีกว่าการที่เราไม่มีเหรียญนั่นเองนะครับผม ผมก็เปลี่ยนมาใช้ XM8 หน่อยละกัน ซึ่ง ผมจะลองดูว่า ถ้าผมกลับมาใช้ สิ่งของที่ผมไม่ได้เล่นมานานเลยก็คือปืนระดับ ตำนานเลยอะที่ผมไม่ได้เล่นมานานเลย ผมจะสามารถ สู้เขาได้หรือเปล่านะ ซึ่ง XM8 นี่ skin ผมถือว่าดีเลยแหละ damage บวก2เลยนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นก็เพราะว่ามันมีปืนที่ดีกว่านั่นเองนะครับผม ปืนที่ดีกว่าไม่ใช่ skin ที่ดีนะ ผมบอกว่าปืนที่ดีกว่า ตอนนี้เราก็ลงมาเก็บของข้างล่างที่เดิมนะครับผม ซึ่งเบอร์1กับเบอร์2ก็มาฟาร์มบริเวณที่เรามานั่นเองนะครับผม จริงๆผมก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรหรอก เพราะผมฟาร์มไม่หมดอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่แบบว่าของดีเยอะๆหรือของไม่ดี เยอะๆก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมลงท้ายว่าเยอะๆก็คือแบบของมันเยอะนั่นเองนะครับผม ยังไงผมก็ฟาร์มไม่หมดอยู่แล้วแหละ ก็แบ่งๆกันไปเนาะ แต่ถ้าเจอศัตรูก็ช่วยๆกันยิงหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่ให้ผมยิงคนเดียวพอผมร่วงปุ๊บคุณมายิง ตายแล้วคุณ ทำให้ผมร่วงไปแบบฟรีๆหรือว่าตายไปแบบฟรีๆแบบนี้มันก็ไม่ดีด้วยครับ ต้องมาช่วยกันยิง ตอนนี้ผมเลือกที่จะเข้าวงมาก่อนนะครับ ใครที่คิดว่า ผม ไม่กล้าเล่นนอกวงอะไรเหรอ ผมพูดเลยว่าจริงครับ ผมไม่อยากเล่นนอกวงตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่าผมไม่อยากเสียเลือดเนาะ เท่าที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วว่า ตั้งแต่ต้นเกมอะ ช่วงกลางๆเกมอะผมไม่อยากเสียเลือดกับวงนะครับผม เฮ้ย แล้วเรามีเหรียญ1,100แล้วอะ ช่วงที่เราแบบว่าอยากได้เหรียญจริงๆ มันมักจะไม่เจอนะครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่ช่วงที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะเจอเหรียญ แต่ดันได้เหรียญโคตรเยอะเลยนะครับผม ได้เหรียญมาก็ไม่เป็นไร เราคอย ชุบเพื่อนแล้วกันนะ คอยเอาไว้ชุบเพื่อน คอยเอาไว้แบบซื้อของ ยามที่เรา จำเป็นแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ แล้วผมเลือกที่จะวิ่งไปหาเบอร์3แล้วกันนะครับผม ไม่เชิงหาเบอร์3หรอก จะวิ่งไปตรงจุดชุบนั่นเองนะครับผม เลือกไปตรงจุดชุบก็เพราะว่าเห็นคนชุบ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าที่จะทัน หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ถ้าทันก็จะยิงเขาให้ตายเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่ทันก็เราตายเอง เชื่อผมปะ มา ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียอยู่แล้ว วัดไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ ว่าใครจะอยู่ใครจะไป อุ้ย มาดิครับ อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห เรียบร้อย ขอโทษครับเพื่อน เพื่อนมาช่วยผมที่ผมตายแล้ว โอเค ยิงร่วง โอเค ซ้ำ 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 โอ้โห เพื่อนมาทันเวลาพอดีเลยเนี่ย ที่วงกำลังที่จะ ชุบเต็มแล้วนั่นเอง <laughs> เราเกิดพอดีเลย ขอบคุณครับเพื่อน ผมคือ จะได้คิว แต่มันก็ไม่ได้คิว โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับผม ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมลงตรงจุดนี้เลยละกัน ในวงนั่นเองนะครับผม เราอยู่ในวงตลอดนั่นแหละ เราไม่อยากที่จะออกนอกวงสักเท่าไหร่ โอ้ย โดนคนเก็บไปหมดแล้วมั้งนี่ โอ้ย อย่าตกนะ อย่าตกนะ ตรงนี้มีปืนอะไรให้เราฟาร์มมั่ง โอ้โห มีแค่เกาะ ได้เกาะ3มาก็ถือว่าดีอยู่หรอก แต่อยากได้ปืนมากกว่านั่นเองนะครับผม เพราะปืนมันช่วยเหลือเราได้เยอะกว่าเกาะเนาะ ได้เกาะมามันก็คอยป้องกันให้เราอย่างเดียว แต่มันช่วยให้เราได้คิวได้หรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ได้คิวนั่นเองนะครับผม เราจำเป็นที่จะต้องวิ่งไปหาฟาร์มตรงจุดอื่นนะครับผม โอ้โห ตรงนี้ก็มีคน เราวิ่งอ้อมดีกว่าเนาะ ดีกว่าที่เราจะวิ่งไปทางตรงนะครับผม วิ่งไปทางตรงดูทรงแล้วไม่น่าที่จะ อยู่รอดอย่างแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ เหลือ 26 คนสุดท้าย โอ้โห เล่นมาถือว่านานพอสมควรแล้วนะยังเหลือตั้ง26คนอยู่เลยเหรอผมว่า เกมนี้น่าจะมีแต่คนตึงๆอย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจเลยแหละ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราต้องหาวิธีที่จะเข้าไปใกล้เพื่อนให้มากที่สุดนะครับผม เฮ้ยโกดังเก็บอาวุธมีคนเปิดแล้วโอเคเลย มีคนเปิดแบบนี้ก็ได้ปืนมาใช้แบบฟรีๆเลยดิครับ ขออย่างเดียวนะอย่าเพิ่งมีศัตรูมานั่นเองนะครับผม ให้ผม เลือกฟาร์มของฟาร์มปืนได้อย่างพอใจก่อนนะครับผมค่อยมานั่นเอง โอ้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกปืนอะไรดีวะผมเล่นนี่ดีกว่าปืนลูกซองนั่นเองนะครับผม ลูกซองชาร์จเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอเคเก็บลูกซองชาร์จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เก็บกระสุนลูกซองก่อนละกัน แล้วเราก็วิ่งไปตรงจุดอื่นก่อนละกันนะครับผมตอนนี้ เลือกที่จะวิ่งไปตรงจุดอื่นก็เพราะว่า ไม่อยาก ที่จะ เจอศัตรูนั่นเองนะครับผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ต้องเจอศัตรู มาถึงก็เจอเลยเหรอมาเด็กครับ มาดิ เพื่อนช่วยผมหน่อยเพื่อน เพื่อนช่วยผมหน่อย ผมกลัวตายว่ะเดี๋ยวผมเป็นตัวแท้งให้เพื่อน ยิง ล่วงสิล่วงโอ้โห ทำไมเราล่วงแทนวะเนี่ย เพื่อนๆเอาให้ล่วงนะเว้ย ไม่ใช่ 2-1 แพ้อับอายขายขี้หน้าจัดเลยเนี่ยขอบคุณครับที่ชุบผม ชุบขึ้นชุบขึ้นเฮ้ยเน็ตปิงเหรอ เฮ้ย โอเคเพื่อนยิงล่วงแล้วอ้าว เราดันตายซะงั้น ทำไมเพื่อนไม่ชุบเราวะ อยู่ดีเพื่อนก็ไม่ชุบเราเฉยเลยอ่ะโอ้โห เสียดายว่า เพื่อนมีเหรียญตั้ง 3,000 ไปชุบหน่อยชุบหน่อย วันหนึ่ง ชุบผมทีผมอยากเกิดมาเล่นแล้วครับ ผมไม่อยาก มาดูพวกคุณเล่น ถึงผมเล่นกากก็จริงแต่ผมก็ไม่อยากมาดูพวกคุณเล่นนะครับผม โอ้โหมันทำให้ผมแบบว่าไม่มีที่ยืนในเกมนี้เลยเนี่ย เว้ย แล้วเขามี MP5 3 ขีดแล้วก็สกา3ขีดว่ะสกาน่าจะเก็บมาจากกล่องศพเราใช่ไหม เบอร์ 1เนี่ย ผมว่าน่าจะใช่อย่างแน่นอนนะครับผม โอ้ซึ่งผมเก็บมาแท้ๆทำไมเพื่อนไม่ไปเก็บในโกดังเอาวะ มันเก็บจากกล่องศพเราเฉยเลยเพื่อนเข้าไปชุบได้ไหมอ่ะ เลือกที่จะชุบผมขึ้นมาได้ไหมโอเค ไม่รู้นะว่าเบอร์ไหนชุบก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงตรง ไอ้นี่บริเวณใกล้ๆเพื่อนดีกว่าเนาะ ตอนแรกว่าจะลงในระยะห่างจากเพื่อนนั่นแหละแต่ไม่เอาดีกว่า ซึ่งวงมันแคบขึ้นแคบขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม เราเลือกที่จะลงใกล้ๆเพื่อนไว้ก่อนนะ มีไรเพื่อนน่าจะชุบเราทันอย่างนั่นเองนะครับผมตอนนี้ โอ๊ยผมโดนจากไหนยิงอะครับผม ตั้งไว้วอลป้องกันไว้ก่อน ไม่น่าที่จะรอดว่ะอยู่ตรงเนี้ย เราวิ่งไปหาเพื่อนก่อนละกัน ไปแล้วจ้า ไม่อยู่หรอกครับ <laughs> อยู่ไปก็น่าที่จะไม่รอดอยู่แล้วแหละ แค่ตอนนี้ก็ไม่น่าที่จะรอดอยู่แล้ว เฮ้ย มีปืนอะไรให้เก็บมั่งนะไหมนะ ไม่มีปืนอะไรให้เก็บมั่งเลยเหรอ โอ้ย เจอ UMP พอดีในระยะประชิด ถือว่าได้อยู่ เพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ศัตรูอยู่ไหนเหรอจ๊ะ มาให้ผมยิงซะด้วยดี ซึ่งตอนนี้เหลือ 12 คนสุดท้าย แม้แต่คิวเดียวผมยังไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่า เป็นไปได้ไง คือเกมนี้เป็นเกมที่เราโชว์ฟอร์มได้อย่างไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ มาครับ ดูเหมือนว่าเบอร์2เลือกที่จะบวกกับศัตรูอยู่นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็เปลี่ยนปืนเป็น ปืนลูกซองยาว3ขีดแล้วก็สกา3ขีดนั่นเองนะครับผม แต่กระสุนลูกซองเรามีน้อยมากเหลือเกินนะครับผมตอนนี้ เราเลือกที่จะวิ่งไปหาเพื่อนก่อนละกัน เบอร์1น่าจะเป็นเบอร์ที่แบกได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจเลยนะครับผม เบอร์1รอเราด้วย เดี๋ยวเราขึ้นหลังคาตามนายไป เราช่วยนายยิงเอง จริงๆจะไม่ได้ช่วยเขายิงหรอก จะไปลัดเขานั่นเองนะครับผม <laughs> พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าลัดอย่างแน่นอนนะครับผมตอนเนี้ย แต่อยู่ไหนก่อน ศัตรูจ๋า มาให้ผมยิงซะด้วยดี ดูเหมือนว่าผมจะเห็นอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าศัตรูอยู่ตรงนี้มาดิจ้า เอ้ยผมโดนยิงผมยังยืนตั้งไอ้วอลป้องกัน โอ้หลายทิศทางซะเหลือเกิน โอ้โห ลนจัดเลยอ่ะหมายถึงผมเนี่ยลนทำไมก็ไม่รู้ ลงไปก่อนลงไปก่อนเพื่อนเบอร์หนึ่ง ชุบผมขึ้นมาหน่อยจ้า ชุบหน่อย ขอบคุณครับ ที่เลือกชุบผมขึ้นมา ผมขอพันยากล่องใหญ่ก่อนละกัน พันครั้งเดียวเต็ม โอเค เราวิ่งไปบริเวณนี้ดูเหมือนว่าจะมีศัตรู โอ้โห นั่นจริงด้วย โอ้โห ได้ยินศัตรูวิ่งมาตรงนี้ เราไม่น่าที่ จะห้าวเลย เราก็คิดว่าเราจะสามารถยิงร่วงได้ แต่ก็ดันเป็นเราที่ตายแทนนั่นเองนะครับผม เหลือ4คนสุดท้ายยังไงครับ ตอนนี้เพื่อนได้7คิวไปเป็นที่เรียบร้อย เท่ากับว่าเหลือ3คนเพื่อนยิงร่วงหนึ่งโอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับผมตอนนี้ ก็เหลือ2คนสุดท้ายแล้วนั่นเองโอ้โห เฮ้ยเรามีโอกาสนะเนี่ยที่จะแบบว่าเก็บที่1ได้นะครับผม เฮ้ย เบอร์หนึ่งมันตัวจริงนี่หว่าผมคิดไม่มีผิดอย่างแน่นอนนะครับผมว่า เบอร์หนึ่งจะสามารถแบกได้ตายตายนะตายนะโดนหมอกบีบแบบนี้ เสียโอกาสเลยเนี่ยฝั่งนั้นน่ะคือโดนหมอกบีบด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้ เขามีสิทธิ์ที่จะแพ้ฝั่งเราสูงเรียบร้อยโดนลูดก่อนซะด้วย เบอร์หนึ่งหน้าที่จะชนะนั่นไงผมว่าแล้ว เบอร์หนึ่งยังไงก็ต้องแบกโอ้โห คือเอาจริงๆนะคือผมตายหลายรอบมากแต่เพื่อนก็พยายามชุบผมขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าชุบขึ้นมาเพื่ออะไรกูก็ตายอยู่ดี